สวัสดีค่ะ แฟนๆ ใจหายโตโน่ ภาคินประกาศครั้งสำคัญ เรียกได้ว่าโตโน่ ภาคินหลังเกิดเรื่องราวดราม่านอกใจแฟนสาวนางเอกนิชา ที่วันนี้ความสัมพันธ์ได้จบลงกลายเป็นอดีตคนรักไปแล้ว และอีกหนึ่งเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นกับคลิปเสียงสนทนาที่มีการพูดถึงสปอนเซอร์ทีมฟุตบอล ที่มีการพาดพิงบุคคลที่สามจนกลายเป็นดราม่าและถูกจับตามองเป็นอย่างมากในฐานะประธานทีมฟุตบอลเกษตรศาสตร์ ล่าสุดโตโน่ได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่งถึงเพื่อนและทีมงานพี่น้องเกษตรศาสตร์และแฟนบอลที่รักทุกคนโดยระบุว่า ถึงเพื่อนทีมงานพี่น้องเกษตรศาสตร์และแฟนบอลที่รักทุกคน เป็นเกียรติมากๆนะ ที่ได้เป็นประธานสโมสรให้กับนักฟุตบอลและแฟนบอลแบบพวกคุณ จบฤดูกาลแล้วหมดหน้าที่ของผมแล้วนะครับ ต่อจากนี้ขอให้ทุกคนมีทางเดินที่ดีเคารพต่ออาชีพของตัวเองและทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด เหมือนที่เราทุกคนทำร่วมกันมาในฤดูกาลนี้นะครับ รักพวกคุณทุกคนนะครับ แฟนบอลไทย ทีมงานนักฟุตบอลเกษตรศาสตร์ทุกคน จากตัวสำรองหมายเลขสิบ รักษาการประธานสโมสร ท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนๆ ไปในหลากหลายทิศทาง โดยส่วนหนึ่งบอกเสียดายอยากให้เดินต่อไป อีกหนึ่งก็เคารพการตัดสินใจของนักร้องหนุ่ม ขอบคุณสยามนิวค่ะ